สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ 2PM ได้กลับมา comeback ในรอบ 5 ปี ในที่สุดนะคะเราก็จะได้เห็นพี่บ่ายหรือลุงบ่ายหรือ นั่นแหละประมาณนี้แหละอย่าไปแก่กว่านี้เลย พี่บ่ายละกันอะในที่สุดพี่บ่ายเขาก็ comeback แล้วนะทุกคนหลังจากแบบโอ้กว่าจะรอให้แบบเวียนเข้ากรมครบทุกคนโอ้ยไปดูกันเลย ใน teaser ก็คือแบบอุกกาบาตตกมาด้วยจ้า โอ้เสียงร้องมาก โอ้ย โอ้ยโนโน่สวัส
난 이상형이 없는데 이상해. 그냥 스쳐 지나갔을 뿐 인 데
โอ้ ย
왜 이래?
เสน่ห์ของหนุ่มวัย 30
현실 때문일까? 그 끝 이 반응 후 옷이 예뻐 난 손끝이 그대
โอ้พี่คุณ ซีซีไม่มีเหรออุ้ยไม่มีซีซีก่อนงง
저기야 잠깐만 봐. 끝 이 반응 후 옷이 예뻐 난 손끝이 그대
เอาไหม โอ้ยท่า
저기야 잠깐만 봐줘 요.
โอคิม
나도 모르게 봐 버렸 네요.
โอ้ยชอบเสียง
눈이 자꾸만 가요. 혹시나 본 적 없나요? 사랑이 있다면
พวกแกนั่งนิ่งได้ยังไงเนี่ย
이런 게 아 닐까 생 각해.
โอ้ยหลงเสน่ห์ผู้หญิงดิ
시 간 이 된다면 오늘 밤 어떨까? 난 지금 해야 해여 해야 만 해.
โอ้
아무 말이 나
ยท่าถกแขนเสื้อ
어떤 이유가 해 야 돼야 되어야만 해.
แพ้มาก โอ้ย
너를 잠깐 더 볼 수 있게 너를 조금 더 알 수 있게 부디 우리가 될 수 있게 꼭 해야 해야 해야만
โอ้ยชอบเสียงพี่
네 눈 앞에서 난 몸둘
돼.
โอ้โอ้โอ้คุณโอแค
바를 정신 못 차려 널 본 내 맘은 Coffee, shopping, driving, LP, cooking, wine 괜찮아.
กันมาละ
현실 때문 일 까?
โอ้ย
코 끝 이 반응하
โอ้ยเสื้อเปียก สุดโห
옷 이 예뻐 나 손끝이 그대
มากเอา โอ้ย
저기요 잠깐 시간 돼요.
ชอบเกียว
내게 1분만 빌려줄래요? 맘이 자꾸만 가요. 이제 나 어떡하나요? 사랑이 있다
โอ้โอ้
면 이런 게 아닐까 생각해. 시간이 된다면 오늘 밤 어떨까? 난 지금 해야 해야
โอ้ยชอบท่าถกแขนเสื้อมาก
해. 아무 말이나 어떤 이유가 돼야 돼야만 해.
โอ้ยฮอตฮอตประหลอดแตกมากขอร้อง
어떻게 이 기분을 하면 돼. 내가 느 끼는 걸 그녀도 한 번쯤 느껴봤으면 해.
โอ้ย
그냥 걷는데 빛이 나는 널 모른 척 비켜가면 안 될 것만 같아서
อุ้ยชอบอ่ะเมื่อกี้
지금 해
โอ้ยฉันอยากเป็นผู้หญิงคนนั้น โอ้ยอยากเป็นผู้หญิงคนนั้น
돼야 돼야
โอ้ย
해. 지금 해야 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 아무 말이나 어떤 이유가 돼야
โอ้ยลุงลุงเขายังเต้นกันรอดอยู่เด้อ
되어야만 해. 잠깐 더 볼 수 있게 너를 조금 더 알 수 있 게
โอ้ยเดี๋ยวมองด้วยสายตาแบบนี้ก็คือ
부디 우리가 될 수 있게 꼭 해야 해야 해야만 돼.
โอ๊ยแต่ถ้าของคู่จุโทก็คือแบบ เอ๊ะ เอ้าคือคิดไปเอง อีหยังวะ ไม่รู้ความหมายเพลงด้วยอ่ะ เออแต่ชอบเพลง จบไปแล้วจ้าคือแบบ MV คือเล่นใหญ่มาก มีแบบอุกกาบาตกมา ท่อน high note พี่คิมก็คือแบบอุกกาบาตตกมาแบบแสงตะเลเอ้ยแสงระเบิดคือแบบโอ้ โอ้ยคือแบบความแซ่บของแบบ หนุ่มรุ่นอายุ 30แบบแก คือแบบมันดีมากฉากถกแขนเสื้อคือตายไปเลยจ้าคือแบบ <gasps> ความแซ่บแซ่บปะแกคือแบบ Hot Shit Origin นะจ้าคือแบบ True Alpha ของ Gen 2 มาแล้วจ้าแกคือนี่คือไอดอลสัตว์ป่าของแท้คือแบบโอ๊ยโอ๊ยตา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 ยแบบเอาละค่ะดิฉันก็จะเปิดคลอไปนะคะแล้วก็แบบ พูดไปเรื่อย <laughs> ไม่รู้ขอพูดจุดเดิมก็คือ ทีมหนึ่งเล่นใหญ่มากสุดยอดมากกราบทีมหนึ่งค่ะ เนี่ยเพลงมันมีความแบบ เรื่อยๆนิดๆสนุกหน่อยๆโยกได้ สุดยอดมากวินาทีที่เห็นเธอคือต่อให้อุกกาบาตตกลงมาก็ไม่สนนะคะสุดยอดมากชอบชุดเซตนี้มากดีและแหวกคอทุกคนเลยค่ะแบบ เออไม่เป็นไรค่ะเขาแซ่บเขาแบบเขาโตแล้วเออ
끝이
โอ้ยฉากน้ำหอม
손끝이 그대
ชอบนี้มากชอบท่อนนี้มากโชเกียวเออดีมาก ชอบเสียงโอ้ยท่าไหลด้วยจ้าชอบเสียงเปียโนด้านหลังมาก ชอบเสียงเปียโนอ่ะ
이런 게 아닐까 생각해. 시간이
สุดยอดมากระเบิดขนาดนี้ชานซองไม่รู้สึกอะไรเลย
난 지금 해야
ฉากยกให้เป็นที่หนึ่งคือฉากถกแขนเสื้อค่ะ มีความแบบ นี่ชอบกล้องดีมาก โอ้แล้วก็มีมือจะเรียกชวนฉันไปหรอ ไปค่ะ
조금 더 알 수
ชอบเสียงพี่คิมมาก
우리가 될 수 있게 꼭 해여 해야만 돼.
네 눈 앞에서 난 몸도 발을
อ๋อ เสียงอกแทคยอนมา
정신 못 차 려 널 본 내 맘은 Coffee, shopping, driving,
ตัดความตลกคุณเขาไปคือแบบ อกแทกอะ
LP, cooking, wine 괜찮아.
นี่ อีจุนโฮค่ะคือแบบ wet look คือแบบเปียกขนาดนี้แล้วคือแบบเสื้อบางมากโอ้ยใส่แว่นอีกแต่วินาทีที่ถอดแว่นก็แซบโอ้ยแซบหมดเลย
끝이 반 응
โอ้ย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 
옷이 예뻤나 손끝이 그대 저기요 잠깐 시간 돼 요
ชอบมากโชเกียว
내게 1분만 빌려줄래요. 맘이 자꾸만 가요. 이제 나 어떡하나요. 사랑이 있다 면
โอ้ยฮวงชาซองคือแบบ
이런 게 아 닐까 생각 해.
อีเด็ก ในคออ่ะมันยิ่งทำให้ดูฮอตเว้ย
시간이 된 다 면 오늘 밤 어떨까
โอ้ยโอ้จุนโฮ
난 지 금 해야 해야 해야만 해.
โอ้ ถกแขนเสื้อคือแบบ
아무 말 이 나 어떤 이유가 돼야 돼야 돼야만 해.
the best ชอบท่า มันมีความเพจ โอ้
어떻게 이 기분을 하면 돼. 내가 느끼 는 걸
บริดละ โอ้ยฮวงชาซง
그 녀도 한 번쯤 느껴봤으면 해. 그 냥 걷는데 빛이 나는 널 모른 척 비켜가면 안 될 것 만 같아서.
โอ้ย แล้วต่อด้วยพี่คิม มาไฮโน้ตค่ะ แล้วก็ลูกคอ ชอบมาก
난 지금 해야 해야 해야만 해.
โอ้ ฉันคือผู้หญิงคนนั้น
돼야 돼야 돼야만 해.
เพลงมันมีความสนุกอะชอบ แล้วแบบท่อนนี้มันติดหูนะแบบอู้ ทำนองแบบเฮ้ย
수 있게 나를 조금 더 알 수 있게 부디 우리가 될 수 있게 꼭 해야 해야 해야만 돼.
อ่ะ แล้วจะ โอเคค่ะเป็นโลกที่แบบนึกไปเอง ฝากติดตามด้วยนะคือแบบไม่ได้ comeback มาในรอบ ไม่ได้ comeback มา5ปีและกลับมาคือฮอตประหลอดแตกมากฝากไปฟังฝากปั่นฝาก support ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย